70% ของข่าวสารที่แพร่กระจายบนโซเชียลมีเดียคือข่าวปลอม เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้ประชาชนได้รู้ทันข่าวปลอม ขอแนะนำ 10 เคล็ดลับในการสังเกตข่าวปลอม เพื่อให้ผู้ใช้ร่วมกันหยุดการแพร่กระจายของข่าวปลอม ควรตั้งสติก่อนแชร์ 1. สงสัยข้อความพาดข่าว ข่าวปลอมมักมีข้อความพาดหัวที่ดึงดูดความสนใจ โดยใช้ตัวหนังสือเด่นๆ และเครื่องหมายอัศเจรีย์ หากข้อความพาดหัวที่น่าตื่นตระหนก ฟังดูไม่น่าเชื่อถือ ข่าวนั้นน่าจะเป็นข่าวปลอม 2. สังเกตที่ URL URL หลอกลวง หรือดูคล้าย อาจเป็นสัญญาณของข่าวปลอมได้ เว็บไซต์ข่าวปลอมจำนวนมากเปลี่ยนแปลง URL เพียงเล็กน้อย เพื่อเลียนแบบแหล่งข่าวจริง เราอาจไปที่เว็บไซต์เพื่อเปรียบเทียบ URL กับข่าวที่มี 3. สังเกตแหล่งที่มา ตรวจดูให้แน่ใจว่าเรื่องราวเขียนขึ้นโดยแหล่งที่มาที่น่าเชื่อถือ และมีชื่อเสียงด้านความถูกต้อง 4. เว็บไซต์จำนวนมากมักมีการสะกดผิดหรือวางเลเยอท์ไม่ปกติ โปรดระมัดระวังหากเราเห็นสัญญาณเหล่านี้ 5. ข่าวปลอมมักมีรูปภาพหรือวิดีโอที่ไม่เป็นจริง เราสามารถค้นหาและตรวจสอบได้ว่ารูปภาพเหล่านั้นมาจากที่ไหน 6. ข่าวปลอมอาจมีลำดับเหตุการณ์ที่ไม่สมเหตุสมผล หรือมีการเปลี่ยนแปลงวันที่ 7. ตรวจสอบแหล่งข้อมูลของผู้เขียนเพื่อยืนยันว่าถูกต้อง 8. หากไม่มีแหล่งที่มาอื่นๆ ที่รายงานเรื่องเดียวกัน อาจระบุได้ว่าข่าวนั้นเป็นข่าวปลอม 9. บางครั้งอาจแยกข่าวปลอมจากเรื่องตลก หรือการล้อเลียนได้ยาก ตรวจสอบดูว่าแหล่งที่มาของข่าวขึ้นชื่อเรื่องการล้อเลียนหรือไม่ 10. เรื่องราวบางเรื่องอาจตั้งใจให้เป็นข่าวปลอม โปรดใช้วิจารณญาณเพื่อคิดวิเคราะห์เรื่องราวที่เราอ่าน และแชร์เฉพาะข่าวที่เราแน่ใจว่าน่าเชื่อถือได้เท่านั้น เพียงเท่านี้เราทุกคนก็สามารถยับยั้งข่าวปลอมได้ด้วยความรู้และสติที่เรามี